ก็ถ้ามีกำลังก็เดี๋ยวน่าจะ เชิญตัวไปได้ไหม
ดีนะที่ฝรั่งเขามาแจ้งไม่งั้นเราก็ไม่รู้ฝรั่ง ใช่ เขาให้เมียเขามาแจ้งแล้วเราก็ไอ้นี่แหละพอดีน้องมันก็หลุดแล้วก็วิ่งมาแล้วพวกพี่ก็วิ่งรับกันไงเออก็เลยก็ได้เอามาเอาไปข้างในนี่แหละ นี่เลยค่ะออกมาแล้วนะคะนี่นี่นี่
ตีมีใจไหมเอ่ย
把事情解决了。
เอาไปแล้วเช็คครับ เติมนะเขา
แล้ว
เดี๋ยวเช็คนะ เดี๋ยวก่อนไปเป็นภาษาจีนได้มั้งมาล่าง
แจ้งว่าไงคะ
แจ้งว่าเราจะขอค้นหน่อยว่ามีคนแจ้งไปเรื่อง
ถึงเจ้า我们啊警察可以要看你房间。
เราเข้าไปเป็น
你进来跟我们一起看。
不不，
มีอะไรบ้าง
我有，这是我的房间，对吗？
对。
但但是你们说所报案的这个事情，它没有发生在我我的房间，对吗？
เป็นขั้นตอนการปฏิบัติต้องทำอย่างนี้
我们先看，你你跟我们一起看，一起进去看。啊。
แล้วใครอยู่ใครอยู่
กุญแจรถอ่ะ อ่าที่ใช้สองคันอ่ะ
ผู้เสียหายมาพอ นะ นี่ก็ดูนะนี่เข้ามานะต้นนะ นี่นะ อันนี้ตรงนี้
อ่ะ ไป
สู้
เจอแล้ว
น่าจะยาว เปิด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 ที่นี่ดูดู
ข้างในมีอะไร อย่านะ
อ่ะกินเลยเห็นไหม วิ่งฝั่งนู้น
这是这东西。
หันดีหันดีหันไม่มีครับไม่มี เอามองมองลุกลุก ไม่เตอร์ โอเค นี่เป็นยาบ้านะ เป็นยาบ้าเป็นพูนะ นี่
แต่มันบอกว่าไม่รู้อะไร
อ่ะ บิ๊กหมดแล้วนะดูแล้วนะ
ดูแล้วครับ
เราเป็นคนหาปะเนี่ยหาลูกค้าให้ปะเนี่ยอันนี้คุยกัน
หนูหนู
เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กหาใช่ไหมเราอะ
ใช่เป็นคนเฟซ
ใช่ไหม
เฟซแล้วก็ทีนี้เขาก็แบบพยายามเหมือนแบบว่า เรียนค่อยๆเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้จากหนูแล้วแบบแล้วก็ ก็แบบสร้างเรื่องแบบจัดขึ้นมา
อืม
ได้ไหมให้มันดูด้วยเดี๋ยว นี่เองอ่ะพีเตอร์
ผู้ชายอยู่ห้องนี้เนี่ย
ใช่
เขาบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอยู่ที่ห้องนี้
อ่าลงบันไดไปอีก
เขาบอกว่าเขาจะให้ผมทำ wallet ให้เฉยๆพอผมมาปุ๊บเขาขังห้องล็อกไม่ให้ผมออกและถามผมว่ามีบัญชีอื่นไหมถ้ามีก็เอามาไม่งั้นไม่ให้กลับผมก็เลยต้องตามน้ำไปเพราะผมก็รักชีวิตใช่ไหมล่ะพี่ เออพอทีนี้มันก็ยึดผมยึดบัตรผมยึดโทรศัพท์ผมไม่หมดเลย แล้ว มันปล่อยผมกลับบ้านไปก่อนผมพอผมรู้ว่ามันเป็นเงินผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมผมก็โทรไปให้ธนาคารอายัดไว้ก่อน เออแล้วทีนี้วันเนี้ย วันเนี้ยมันไปบ้านผมมันไปค้นบ้านผมเอาสมุดบัญชีผม
เข้าไปค้นเลยเหรอ
มันเอามันเอาสมุดบัญชีผมแล้วมันก็ดึงผมมาตอนแรกอ่ะมันบอกว่า มันผมขับรถมากับเพื่อนผมแล้วทีนี้มันก็ลงมามันก็ขู่ว่าถ้าไม่มาบ้านมึงตาย
ผม
ก็เลย
เราเรานี่คนไทยหรืออะไร
มันมีคนไทยคนจีนครับพี่แล้วผมก็เลยต้องยอมมากับมันใช่ไหมล่ะพี่เพราะผมก็รักครอบครัวผมพอผมมาปุ๊บ มันขับผมลงไปใต้ดินเลยแล้วผมก็วิ่งมันก็รัดคอผม แล้วผมก็ขึ้นมาเนี่ยพี่
พยายามจะดันเราเข้าห้องเหรอ
ใช่พยายามจะดันผมเข้าลิฟต์เพราะว่าลิฟต์มันต้องสแกนหน้าขึ้นไง
เราไปเจอเขาได้ยังไงอ่ะคนจีนกลุ่มเนี้ย
ผมเห็นใน เฟซบุ๊ก เขาให้ทำ wallet ให้ไงพี่ผมไม่นึกว่ามันจะเป็นพวกบัญชีม้าพวกอะไรเงี้ยพอผมรู้ว่ามันเป็นบัญชีม้าผมก็เลยแจ้งอายัดธนาคาร
เขาเขาให้ค่าจ้างเราเท่าไหร่
พันห้าครับพี่
พันห้า เห็นว่าก่อนหน้านี้มีมีการข่มขู่ถึงครอบครัวเราด้วย
อ่าใช่ครับพี่เมื่อกี้ยังพูดผมอยู่เลยว่ามึงตายครอบครัวมึงตาย
คนนี้แล้วก็มีผู้ชายเข้าไปคนหนึ่ง
เป็นผู้ชายสองผู้หญิง เป็นจีน เหมือนจะให้เปิดอีก หลายที่ เปิดอยู่เปิดห้องยังไม่ได้ออกผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ได้แล้ว
ใช่ครับพี่แถวแถวเกือบถึงลงมาแบบ
โอ้